ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาตอน บ่ายสองห้านาทีครับ ตอนนี้ห้าโมง สิบห้านาทีแล้วครับ ท่านี้คือโหนบาร์เซตที่สี่ครับ ทุกอย่างเล่นครบหมดแล้วครับ เหลือโหนบาร์กับ เล่นซิกแพคครับ ดูนะครับนี่เซตที่สี่ครับ เซตที่สี่ สู้ๆ